พลังแห่งความร่ำรวย เส้นทางโกคูสู่ความสำเร็จ ปลดปล่อยพลังไซย่าในตัวคุณ บทนำ การเกิดใหม่ของนักรบแห่งความมั่งคั่ง วันนี้เราจะมาเดินทางร่วมกันกับโกคู นักรบไซย่าผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะสอนเราถึงเส้นทางความร่ำรวยที่แท้จริง จากเด็กน้อยผู้อ่อนแอ สู่นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ทุกวันนี้คุณพร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแล้วหรือยัง ชีวิตคือการเดินทางแห่งการเรียนรู้และการเติบโต บทที่หนึ่ง การฝึกฝนไม่หยุดหย่อน ซุปเปอร์ไซย่าโหมด พลังที่แท้จริงมาจากการไม่ยอมแพ้ โกคูไม่เคยหยุดฝึกฝน แม้จะแข็งแกร่งแล้วก็ยังมองหาความท้าทายใหม่ทุกวัน เคล็ดลับการฝึกฝนสู่ความสำเร็จ ฝึกฝนทุกวัน ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นการเดินทางท้าทายตัวเอง ออกจากคอมฟอร์ตโซน เหมือนโกคูที่ไปฝึกในห้องแห่งกาลเวลา ไม่หยุดเรียนรู้ ทุกคู่ต่อสู้คือบทเรียนใหม่ เพิ่มระดับอย่างต่อเนื่อง จากซุปเปอร์ไซย่าหนึ่งถึงร่างอุลตร้าอินสติ้งต์ เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง คุณมีพลังไซย่าที่รอการปลุกขึ้นในตัวคุณ บทที่สอง การตั้งเป้าหมายแบบดราก้อนบอล โกคูไม่เคยตั้งเป้าหมายเล็กๆ เขาต้องการเป็นคนแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล เป้าหมายความร่ำรวยแบบโกคู ฝันให้ใหญ่ อย่าจำกัดตัวเอง เหมือนโกคูที่ไม่กลัวศัตรูที่แข็งแกร่ง แบ่งเป้าหมายเป็นขั้นตอน เหมือนการแปลงซุปเปอร์ไซย่าแต่ละระดับ วัดผลอย่างชัดเจน เหมือนการวัด power level ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้ทุกการต่อสู้ กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำ ทุกความฝันใหญ่เริ่มต้นจากก้าวแรก บทที่สาม พลังแห่งมิตรภาพและการทำงานเป็นทีม โกคูแข็งแกร่งคนเดียว แต่เขาแข็งแกร่งกว่าเมื่ออยู่กับเพื่อนๆ พลังแห่งเครือข่าย หาพี่เลี้ยงที่ดีเหมือนโกคูที่มีผู้เฒ่าเต่าและท่านเจ้าพิภพไคโอชิน สร้างทีมที่แข็งแกร่ง เหมือนนักรบไฟเตอร์ เป็นนักรบชาวซีไฟเตอร์ หรือว่านักรบแซดไฟเตอร์ ที่ช่วยเหลือกัน แบ่งปันความรู้ สอนคนอื่นเหมือนโกคูสอนโกหัง เรียนรู้จากคู่แข่ง แม้แต่เบจิต้าก็กลายเป็นเพื่อนได้ สร้างเครือข่ายแห่งแรงบันดาลใจ ความสำเร็จจะยิ่งใหญ่กว่าเมื่อมีคนมาร่วมทาง บทที่สี่ การเอาชนะความกลัวและอุปสรรค โกคูไม่เคยหนีจากความต่อสู้ แม้ศัตรูจะแข็งแกร่งกว่า เอาชนะอุปสรรคแบบโกคู เผชิญหน้ากับความกลัว เปลี่ยนความกลัวเป็นแรงผลักดัน ไม่ยอมแพ้แม้จะโดนชก ล้มก็ลุกขึ้นมาใหม่ เรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกครั้งที่แพ้คือโอกาสในการแข็งแกร่งขึ้น ใช้ความโกรธเป็นพลังเหมือนการแปลงซุปเปอร์ไซย่าครั้งแรก เรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง บทที่ห้า การรักษาความสมดุลในชีวิต โกคูแข็งแกร่งแต่เขายังเป็นสามีและพ่อที่ดี ความสมดุลแห่งความสำเร็จ เวลากับครอบครัว ความสุขที่แท้จริงมาจากที่คนที่เรารัก สุขภาพที่ดี ร่างกายแข็งแกร่ง คือฐานของความสำเร็จ จิตใจเข้มแข็ง สงบใจเหมือนร่างสุดยอดอุลตร้าอัลตร้าสติงค์ ให้กับสู่สังคม ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนโกคูปกป้องโลก จงมุ่งมั่น กล้าคิด กล้าทำ และเชื่อว่าคุณสามารถสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ ท่าไม้ตายที่แท้จริงคือความสำเร็จ การสะสมพลังเงิน บทสรุปการปลุกพลังอุลตร้าอินสติ้งค์ในตัวคุณ คุณคือนักรบแห่งความสำเร็จ หกขั้นตอนสู่ความร่ำรวย หนึ่ง ฝึกฝนทุกวัน พัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ตั้งเป้าหมายใหญ่ ฝันให้ใหญ่เหมือนโกคู สร้างทีมที่แข็งแกร่ง หาเพื่อนร่วมทาง เอาชนะความกลัว เผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย รักษาความสมดุล ความสุขคือความสำเร็จที่แท้จริง ปล่อยพลังคลื่นเต่า ใช้ความรู้สร้างความร่ำรวย ปิดท้าย ก้าวต่อไปของคุณ ก้าวต่อไปของคุณคือการเริ่มต้นวันนี้ จงปลุกพลังชาวไซย่าในตัวคุณให้ตื่นขึ้น เหมือนโกคูที่ไม่เคยหยุดฝึกฝน คุณก็ต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณเผชิญกับอุปสรรค จงนึกถึงโกคูที่ต่อสู้กับเซลล์ ฟรีเซอร์ และจอมมารบู ไม่มีศัตรูใดที่เขาชนะเอาชนะไม่ได้ ทุกวันนี้คุณพร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแล้วหรือยัง วันนี้คือวันแรกของการเปลี่ยนแปลงของคุณ คุณพร้อมจะเปลี่ยนเสียงร้องพลังคลื่นเต่าคาเมฮาเมฮาเลยหรือยัง แห่งความสำเร็จหรือยัง พลังความร่ำรวยของคุณจะทะลุขีดจำกัดทุกอย่าง จำไว้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่คือการเอาชนะตัวเองเมื่อวานนี้ นั่นคือพลังของร่างสุดยอดอุลตร้าอินสติ้งค์แห่งความสำเร็จ